รถไฟฟ้า byd Seal นะครับลูกค้ามาไกลจากจังหวัดตากเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามาจากชายแดนแม่สอดพม่าเลยวันนี้ลูกค้าบอกว่าวันนี้อยากแต่งให้ซีลเนี่ยมันออกมาเป็นดีๆ แล้วก็มีตัวกันร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเลยอันนี้ก็ลูกค้าเลือกใช้นะครับตัวนี้เป็นม่านนะครับตัวนี้เป็นม่านม่านที่เป็นรุ่นล่าสุดนะครับเป็นม่านตัวไฟฟ้าเนาะนี่นะครับเป็นม่านตัวเรียบไฟฟ้ากันร้อนกันอะไรได้หลังหลังคาได้อย่างดีเลย อีกจุดหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือมันก็เป็นพรมพื้นนี่นะครับพรมพื้นตัวนี้ก็จะเป็นพรมแบบร่องนะครับอันนี้คือมันจะเก็บฝุ่นแล้วกักฝุ่นกักน้ำได้ดีนะครับเวลาเอ่อมีน้ำมีฝุ่นเลอะเราก็ค่อยออกมาเททิ้งเนาะ อีกจุดหนึ่งนะครับในเมื่อภายในสวยใสด้วยคาร์บอนเลยนี้ภายนอกก็ขาดไม่ได้นะครับลูกค้าก็เลยเลือกเติมนะครับเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับจากแบรนด์ พี เทค นะครับ นี่เป็นลิ้นหน้าคาร์บอนจากแบรนด์ พี เทค ไปเลยแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์หลังอันนี้ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นของแบรนด์ พี เทค เอาง่ายๆนะครับคันนี้จบแบรนด์ พี เทค หมดทั้งคันเลยนะครับส่วน part ข้างคันนี้นะครับก็เลือกใช้เป็นของแบรนด์ พี เทค เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงเสร็จกันดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้า byd Seal คันนี้ ในเมื่อภายในกันร้อนได้ดีแล้วนะครับทีนี้ที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือชุดแต่งคาร์บอนภายในนี่นะครับคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นของแบรนด์ พี เทค เลยนะครับอันนี้ลูกค้าภายในลูกค้าเลือกเซตเป็นหัวหมอนนะครับแล้วก็ชุดคอนโซลครอบเกียร์นะครับ พี เทค ก็คือเป็นแบรนด์คาร์บอนเทคโนโลยี พี เทค นะครับที่ในการผลิตคาร์บอนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตอนเสร็จว่าจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ภายในและชุดครอบภายในของแบรนด์ พี เทค นั่นเองนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับของเดิมเนี่ยมันเป็นพลาสติกด้านๆนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใหม่นะครับให้เป็นคาร์บอนเลยเรามาชมกันว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับตัวนี้มันจะสวยใสและหรูหราแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับ ส่วนตัวภายในนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นกรอบหัวหมอนนะครับเป็นคาร์บอนลายสองนะครับแต่ว่าปูเป็นแบบตรงเนาะทำให้ดูรถเนี่ยดูมิติแล้วคือตรงไปกับตัวรถนะครับอ่าเราจะมีลูกเล่นลายตรงนี้นะครับนี่สังเกตพีเทคเขาจะปูเล่นกับลูกเล่นลายตรงนี้เป็นลายสองแต่ปูตรงนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า byd Seal เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับอันดับแรกเราก็มาชมลิ้นหน้ากันก่อนนะครับอันนี้ก็ลิ้นหน้านะครับตัวนี้จากแบรนด์ พี เทค เนาะอันนี้ก็เป็นคาร์บอนแบบ พี เทค เลยอันนี้ติดตั้งเข้าไปนะครับก็สวยสุดๆไปเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู part ข้างกันดีกว่านะครับว่าอันนี้ part ข้างอันนี้ก็เป็น part ข้างนะครับที่เอ่อเราออกแบบเป็นของ พี เทค เลยเนาะนี่เลย พี เทค ก็จะมาเป็นแบบนี้ นะครับก็จะมีทรงเอ่อ ดูหรูหราเรียบๆนะครับไม่หวือหวามากนะครับเราไปดูสปอยเลอร์กันดีกว่าสปอยเลอร์เนี่ยใส่เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับอันนี้ลูกค้าเน้นเป็นแบบเรียบๆหรูๆเนาะเราก็เลือกเป็นทรง วี หนึ่ง เลยครับอันนี้เขาจะออกแบบดูเรียบหรูนะครับแล้วก็ไม่ดูอลังการมากนะครับสังเกตจะดูจากด้านหลังนะครับจะเป็นอันเล็กๆนะครับเป็นสปอยเลอร์ทรงเล็กๆนะครับแต่ว่าดูหรูหราขึ้นมาเลยนะครับสำหรับเจ้า byd Seal คันนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากตกแต่งรถไฟฟ้า byd นะครับก็ติดต่อร้าน NJ ได้เลยนะครับเรามีทุกอย่างครบวงจรนะครับที่เป็นของรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นโช๊คอัพล้อยางอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยเรามีครบวงจรเลยนะครับ